รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับได้เร่งส่งเสริม SME ญี่ปุ่นให้เข้ามาลงทุนในไทยครับ
การประกอบการ
นายประเสริฐบุญชัยสุขนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่าจากข้อมูลการเข้ามาลงทุนในไทยของนักลงทุนญี่ปุ่นก็พบว่าในช่วง 3 ไตรมาสแรกปีงบประมาณ 2556 นะครับนักลงทุนญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนแล้วกว่า
ก็ถ้าเราไม่ได้มีความร่วมมือกัน
210,000 ล้านบาทคาดว่าตลอดปีนี้มูลค่าลงทุนจะสูงขึ้นถึง
ภัยพิบัติขึ้นมา มันก็ทำ
310,000 ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวหลังจากเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับจังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่นเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง2ประเทศโดยเฉพาะ SME ครับ